สวัสดีค่ะ มีรถ SUV กว้างขวางนั่งสบายเครื่องยนต์ดีเซลขายเงินสดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota sport rider เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ธรรมดาปี สองพัน ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มน่าใช้มากๆเลยนะคะ ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถกว้างนั่งสบายพร้อมลุยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota sport rider เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี สองพัน ค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ airbag abs ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ ขายสดค่ะ กว้างนั่งสบายพร้อมลุยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เบาะสามแถวกว้างมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถเอาไว้ใช้นะคะ แสนกว่าบาทนะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขายถูกสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เบาะสามแถวกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ได้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สามพัน เครื่องแรงขับดีมากๆเลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ